นี่ไม่ใช่เพียงคฤหาสน์หรูราคาเริ่ม หกสิบ ล้าน แต่คือความยิ่งใหญ่ของศิลปะนีโอคลาสสิกที่ถูกดีไซน์มาให้อยู่อาศัยได้จริงเพียง ยี่สิบเอ็ด ครอบครัว และที่นี่แกรนด์บางกอกบูเลอวาร์ดบรมราชชนนี แค่ผมยืนอยู่หน้าบ้านเนี่ยก็สัมผัสได้ถึงความสง่างาม อลังการ แล้วก็ความที่เขาเก็บทุก detail ของความเป็นนีโอคลาสสิกจริง ๆ แต่ขณะเดียวกันเขาก็ลดทอนรายละเอียดบางอย่างลง เพื่อให้ภาพรวมของคฤหาสน์หลังนี้ดู modern เข้ากับยุคสมัย สิ่งที่สะดุดตาตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้ามา คือบันไดวนที่ดีไซน์เพดานเป็นแบบ Double Volume บอกเลยว่านี่คือเอกลักษณ์ของแบรนด์ เอส ซี แอสเสท เขาเลยครับ แล้วด้วยขนาดพื้นที่ใช้สอยที่มากถึง แปดร้อยสามสิบสี่ ตารางเมตรทำให้ทุกๆ area ของที่เนี่ยกว้างไปหมด เอาง่ายๆ แค่ห้องนอนชั้นล่างก็มีถึง สอง ห้องแล้ว มันเลย flexible มากๆ ที่เราจะปรับสักห้องให้เป็นห้องทำงานหรือห้องอเนกประสงค์ ส่วนอีกห้องหนึ่งก็เอาไว้รองรับสำหรับผู้สูงอายุที่พวกเขาต้อง happy มากแน่นอน เพราะสามารถเชื่อมออกไปรับธรรมชาติบริเวณ terrace หน้าบ้านนี้ได้ ถัดมาทางปีกขวาของบ้านกันบ้าง นอกจากครัวจะขนาดใหญ่มากๆแล้ว เขายังวางแปลนให้ห้องครัวเชื่อมต่อกับโซน maid plaza ด้านหลังนี้อีกด้วยครับ แล้วจะมีบ้านสักกี่หลังกันครับ ที่ให้เรามีความสุขทุกครั้งที่ก้าวขึ้นบันได เมื่อขึ้นมาเนี่ยจะเจอกับหนึ่งพื้นที่อเนกประสงค์ ส่วนนี้คือ Master Bedroom ที่ความใหญ่ของห้องเริ่มตั้งแต่พื้นที่หน้าบ้านไปยันพื้นที่หลังบ้าน มีส่วนของ Walk-in Closet ขนาดใหญ่เชื่อมกับห้องน้ำในตัวที่มีbathtub มาไว้ให้ด้วยครับ แต่เดี๋ยวก่อนครับที่เล่าไปยังไม่ใช่ห้องนอนใหญ่สุดของบ้าน เพราะเขายังมี Grand Suite Master Bedroom ที่เราสามารถแบ่งการใช้งานห้องนี้ออกเป็นโซนๆได้เลย ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ห้องสวีทของ Luxury Hotel ก็ดูอย่างห้องน้ำที่มาพร้อมอ่างอาบน้ำแบบลอยตัว พร้อมให้ take view Pocket Garden ข้างๆ นี้ไปได้ด้วย นอกจากนี้ที่ชั้น สอง ก็ยังมีอีก สอง ห้องนอนนะครับ ขนาดความกว้างของทั้ง สอง ห้องเนี่ยใหญ่ใกล้เคียงกัน มี Walk-in Closet ในตัวทั้ง สอง ห้องครับ บรรยากาศของโครงการคือหนึ่งสิ่งที่สำคัญมากๆ ที่จะช่วยเสริมทัศนียภาพของบ้านเราให้สวยขึ้น ยัง Clubhouse ของที่นี่ไม่ว่าจะมองจากมุมไหนก็สวยทุกด้านครับ ที่สำคัญภายใน Clubhouse ยังมีหลากหลาย Activities เอาไว้รองรับไลฟ์สไตล์ที่unique ของแต่ละคนด้วยครับ ทำเลของโครงการตั้งอยู่ติดกับถนนบรมราชชนนี ใกล้ทางคู่ขนานลอยฟ้าบรมราชชนนีเพียง ห้า นาที และมีทางด่วนศรีลัดที่ตรงเข้าใจกลางเมืองได้อย่างสะดวกสบาย มาสัมผัสความอลังการของที่อยู่อาศัย ในรูปแบบศิลปะของนีโอคลาสสิกได้ที่แกรนด์บางกอกบูเลอวาร์ดบรมราชชนนีจาก เอส ซี แอสเสท ครับ